สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาวอร์มอัพรับศึกแบดมินตันอูเบอร์คัพรอบควอเตอร์ไฟนอลกันสักนิดนึง กับความคิดเห็นของแฟนลูกขนไก่ชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่ได้ทราบกันว่าทีมอูเบอร์คัพของพวกเขาที่เป็นรองแชมป์ในกลุ่ม B ถูกจับสลากมาเจอกับทีมอูเบอร์คัพของไทยเราที่เป็นแชมป์จากกลุ่ม A ในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่งหลังจากทราบผลการประกบคู่ในรอบนี้แล้ว แฟนๆชาวอินโดเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองของพวกเขาเพื่อเป็นออเดิร์ฟก่อนเกมคู่นี้กันดูเลยครับ โดยชาวอินโดคนแรกนี่ได้มาแสดงมุมมองหลังจากที่ได้ทราบผลการประกบคู่ศึกอูเบอร์คัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายว่า ประเภทคู่ของไทยนั้นอ่อนแอ เราจะสามารถชนะได้ หวังว่าสาวๆ Indonesia จะชนะ 3-2 ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองว่ากุญแจสำคัญมันคือการคว้า 2 แต้มให้ได้ในประเภทคู่ ถึงแม้ว่าไทยจะมีรวินดาและจงกลพรรณแต่การเล่นนั้นยังไม่ได้สม่ำเสมอ ส่วนคนต่อมานี่ได้คาดการณ์สถานการณ์ในเกมที่ Indonesia จะเจอกับไทยเราว่า ไทยจะสามารถคว้าคะแนนแรกไปได้ แต่อีก 3 แต้มถัดไปจะเป็นของทีมชาติ Indonesia แต่ว่าคนต่อมานี่ได้มองว่าประเภทเดี่ยวของไทยนั้นเหนือกว่าเรามากนะ แล้วรัชนกอยู่ดีๆก็ตามมาร่วมทีม มันจึงดูเหมือนว่าจะเป็นชัยชนะของทีมชาติไทย เว้นเสียแต่ว่าจะมีผู้เล่นประเภทเดี่ยวของ Indonesia สักหนึ่งคนที่สร้างเซอร์ไพรส์ได้ ซึ่งชาวอินโดคนต่อมาก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ถึงแม้บนหน้ากระดาษมันจะดูยาก แต่ลองพยายามกันดูก่อน หวังว่าเราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า ไทยนั้นคือแชมป์กลุ่มที่อ่อนที่สุดจากทุกกลุ่มแล้ว ถึงแม้ว่าพวกเขาจะชนะบนหน้ากระดาษ แต่เราต้องพยายามใช้ประโยชน์จากข้อดีนี้ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแย้งว่า ทีมอูเบอร์ไทยเนี่ยไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ในปี 2018 แล้วก็แพ้ให้กับทีมญี่ปุ่นนะ จริงๆแล้วทีมอูเบอร์ไทยเนี่ยแข็งแกร่งกว่าทีมโทมัสคัพมาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ผู้เล่นในทีมอูเบอร์คัพของไทยนั้นดี แต่ก็หวังอย่างยิ่งว่า Indonesia จะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้ ในขณะที่ชาวอินโดคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวด้วยว่า ฉันมองในแง่ดีนะว่าเราจะสามารถผ่านไทยไปได้ แต่ว่าคนต่อมานี่ได้มีมุมมองที่ต่างออกไปครับว่า ผมมองในแง่ร้ายนะ ทีมอูเบอร์ไทยนั้นแข็งแกร่งกว่า Indonesia มากเลยในตอนนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองทีมของพวกเขาด้วยว่า เราไม่แข็งแกร่งและไม่สม่ำเสมอ โอกาสมันจึงเป็น 50-50 ส่วนคนต่อมานี่ก็มองถึงการเจอกับทีมชาติไทยว่า เจอไทยเนี่ยเรายังพอจะรับมือได้นะ เรายังสามารถเอาชนะพวกเขาได้แบบสูสี ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า ถ้าเจอกับทีมไทย เราเพียงแค่ต้องเล่นกันแบบปลอดภัยเอาไว้ก่อน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมอีกว่า การเจอกับทีมไทย ถ้าเกรเซียและอภิญญานี่ฟิตและอยู่ในสภาพที่ปกติ ฉันเชื่อว่าเราจะเอาชนะคู่ของไทยได้ เช่นเดียวกันกับคู่ของรีเบคก้ากับฟาเดีย เราจึงจะมี 2 แต้มจากประเภทคู่ ส่วนในประเภทเดี่ยวนั้น ไม่ว่ารัชนกจะลงเล่นหรือไม่ เกรโกเลียก็พร้อมที่จะเผชิญหน้าด้วย จำได้ว่าในโตเกียวโอลิมปิก เกรโกเลียก็สู้กับรัชนกได้ดีในเกมที่ 2 ส่วนคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคาดหวังต่อไปว่า ก็หวังว่าประเภทคู่ทั้งสองคู่จะสามารถเอาชนะได้ ส่วนประเภทเดี่ยวจะชนะได้สักหนึ่งคน ส่วนชาวอินโดคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความเชื่อมั่นว่า เราจะสามารถผ่านไทยไปได้ เทรนด์ในยุค 90 มันกำลังจะกลับมา ที่ทีมที่แข็งแกร่งของโลกจะมีแค่จีน Indonesia ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ แต่จากคอมเมนต์นี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเตือนว่า ไทยแลนด์เนี่ยก็กำลังพุ่งขึ้นมานะ เราจำเป็นที่จะต้องระมัดระวัง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า มันยังคงดีที่ได้เจอกับไทย เราต้องตระหนักว่าเราเป็นแค่รองแชมป์กลุ่มไม่ใช่แชมป์กลุ่มนะ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ว่า ไทยชุดนี้นั้นแข็งแกร่งเหมือนเมื่อปี 2018 เลย ที่มีทั้งรัชนก บุษนันท์ พรปวี จงกลพรรณ รวินดา ทรัพย์ศิรีและพุทธิตา ในขณะที่ทีมชาติ Indonesia ยังคงต้องพึ่งพาผู้เล่นที่อายุน้อยที่ด้อยประสบการณ์เช่นปูตรีและเอสเตอร์ ฉันจึงไม่ต้องการที่จะคาดหวังมากนัก แค่หวังว่าพวกเธอจะสามารถแสดงผลงานที่ดีที่สุดได้ แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า หญิงคู่ของไทยนั้นไม่ดีเท่าไหร่แล้ว มีแค่หญิงเดี่ยวที่ต้องยกนิ้วให้ นี่ยังไม่รวมถึงรัชนกที่มาร่วมทีมอีกด้วย มันเหมือนกับไทยมีแพ็กเกจที่สมบูรณ์เมื่อมีอินทนนท์พรปวีและบุษนันท์ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า เท่าที่ผมรู้เนี่ยอูเบอร์คัพเมื่อปี 2018 Indonesia ก็เจอกับทีมไทยในรอบ 8 ทีมนะ และเราก็เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไป 2-3 ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าในครั้งนี้เราจะสามารถเอาชนะได้ ซึ่งจากตรงนี้แฟน Badminton ชาวอินโดคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาคาดการณ์ผลสกอร์ในเกมนี้ว่า มันจะเป็นชัยชนะ 4-1 สำหรับทีม Indonesia ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองของแฟนลูกขนไก่ชาว Indonesia ที่เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆก่อนเกมคู่นี้ที่ผมได้นำมาฝากกันเพื่อความบันเทิงกันในคลิปนี้ ซึ่งก็หวังว่ามันจะช่วยทำให้ทุกท่านได้ดูเกมในช่วงดึกของวันนี้ได้สนุกมากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความผิดพลาดในการแปลณตรงจุดใด ผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ